สวัสดีครั
หนึ่งสองสามโอ
บ นะครับ
เค
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมวิว ทะเลกันนะครับ นี่เรากันอยู่ที่ พัทยาใต้ เขาพระตำหนัก เอเชียพัทยา นะครับ จะพาทุกท่านไปชมวิวกัน ครับ สวัสดีครับนี่เราอยู่กันที่ ชายหาด พัทยา ใต้นะครับ นี่ครับ เราพาทุกท่านมา ครับ สุด นะครับ นะครับดูข้างบนครับ เป็น ร้านอาหารนะครับ อยู่วิวทะเลครับร้านอาหารวิวทะเล นี่ครับ นี่ปลาหมึกครับปลาหมึก เนี่ยปลาหมึกของแท้เนี่ยปลาหมึก นี่ครับปลาหมึก ครับ เราพาไปชม สระว่ายน้ำกันครับ น้ำ